สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เหมียวไป <laughs> ไหนน่าจะรู้ค่ะ ไปตลาดนัดชุมชนค่ะ กับข้าวค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นของกินทั้งหมดเลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ <coughs> อันนี้เป็นข้าวไก่ทอดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ต้ม ข้าวมันไก่นะ ข้าวมันไก่ มันเป็นไก่ต้มกับไก่ทอดนะคะ นี่ข้าว เมนูข้าว อันนี้จะเป็นหนังไก่ทอดนะคะ นี่หนังไก่ทอดเขย่าผงข้าวโพด กรอบค่ะ อร่อย ชอบกินหนังไก่ทอด อันนี้จะเป็นไก่เขย่านะคะ เขาจะเอาไก่ชุบแป้งทอด แล้วก็มาเขย่าผง แม่เหมียวสั่งมาเป็นผงชีสค่ะ มีไม้เสียบตรงนี้นะ ผงชีส เพราะว่าเด็กๆไม่กินเผ็ดนะคะ ถ้าเป็นแม่เหมียวกินเองก็จะสั่งบาร์บีคิวนะคะ อร่อย กรอบ ทอดเสร็จใหม่ๆเลย <laughs> อันนี้เป็นขนมไข่เต่า <laughs> ขนมไข่เต่า กรอบค่ะ กรอบๆ ทอดใหม่ๆเหมือนกัน เมนูทอด ต่อไป สิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าไปตลาดต้องมีอาหารญี่ปุ่นของเด็กๆ นี่ค่ะ ชิ้นละ 5 บาท <laughs> อาหารญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปจะเป็น อย่างสุดท้ายแล้วล่ะ <coughs> ก็คือ ไส้กรอกอีสานค่ะ นี่ไม้ละ 10 บาทนะคะ ไม้ละ 10 บาท ร้อนๆ เลย ร้อนค่ะ ร้อน ร้อนร้อนร้อน กินกับผัก พริก หอม ขิงดอง กะหล่ำ ครบแล้ว กับข้าวตอนเย็น <laughs> ถ้ามีตลาดก็ดีหน่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ